คืออย่างนี้เว้ยริวตอนที่มึงแสบตาใส่กูอ่ะกูแบบไปบอกคนดูเลย
เอ้า
กูบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเก็บให้ริวอ่ะ2
เอ๊ะ
อัน
เปิดเสียงเยอะไม่ได้เพราะ
<laughs> เก็บบวกไว้ให้ริว 2 อันคนอื่นอ่ะคนละอันพอเนยไม่ต้องเอาไป
อ้าว
แล้วมึงให้กูทำไมเนี่ย
กูว่ามึงเล่นกระต่ายอีกแน่เลยวะ
ก็ใช่ไงแต่กูก็งงว่ามันต้องเอาอะไรไปบ้าง
ลองดูเอาเองแล้วกันตู้ทรมานสตรีเหล็ก
เออเอาเอง
เครื่องทรมานสตรีเหล็กแล้วอ่ะหนึ่งกูบอกเลยกูจะได้ไม่ต้องเล่นตันตู้
แค่นั้นเหรอ
<laughs> เล่นทำไมล่ะเล่นทำไมล่ะ
เดินเข้าไปหาเลยนะไม่ใช่
เดินเข้ามาหาด้วย
เห็นลางๆแล้วเห็นนะ น่าจะหาโอ้โหแล้วด่านนี้ลาก่อน
นั่ง โอ้
ด่านนี้จุกไม่ค่อยได้ ใต้ดินอยู่บ้าน
ใต้บ้านเหลี่ยม
ใต้บ้านดิ
นี่หน้าบ้านเร็วหน้าบ้านมีเครื่อง
กระต่ายยิงด้วย <laughs> กระต่าย
กูพูดอยู่แล้วว่าเอากระต่ายมา
เขาอยู่กับหนู
แล้วเขาก็น่าจะเดินมาฝั่งนี้เพราะว่าผมไม่เห็นตัวเขาเลย มันหลุด
ขอโทษค่ะ
ระยะ
เอ้า
ขวาแดงขวาแดงขวาแดง
ขวานแดง
พี่จ๋าอยากทำลายฮุกไหนฮุกไหนพี่จ๋าเอาหนูไปฮุกนั้นเลยค่ะพี่จ๋า พี่จ๋าอยากให้พังฮุกไหนพี่จ๋าเอาหนูไปฮุกนั้นเลย
ไอ้จ่ายมันไม่ค่อย
ขวานแดงแล้วเขาเฝ้า
เฝ้าหรอฮะ
เป้าไหมไม่รู้
เฝ้า เฝ้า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 
เฝ้า เอาไฟฉายไปลุมปะคิดว่าได้ปะ
ถ้าแสบตาพร้อมกันน่ะได้
ไม่น่าได้
เอาไงจะไปช่วยไหมหรือยังไงปล่อย โอเคเขามาเครื่องเขามาเครื่องพังเขามาเครื่องพัง เขากลับไปหาเนยเขากลับไปหาเนย
ครับครับ
มันไม่ได้ว่ะเนยใจมันเฝ้าอ่ะ
สองพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจมาเอาเก็บชัวร์
รู้แล้วรู้แล้ว
อ้าวได้หนึ่งเปิร์ก
เก็บเขาใช่ไหมพี่เขาเก็บชัวร์ใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวหนูจะกลายไปเป็นนักพากย์นะ
ได้
เอานะไม่ต้องมาช่วยหนูนะเอาไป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 หนูขอยึดก่อน พี่
ปาติดต้นไม้เฉย
หุย ขวานข้ามหัวไปเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เนย
สะดุ้ง โทร127 thank you teacher
อุ้ย
เดทามันพุ่งแรงขนาดนั้นเลยเหรอรู้นะ
อุ้ย
<laughs> กูเบรกเอียดเลยกูเบรกเอียดเลย กูเบรกเอียดเลย
ไปหาหลุมอ่ะพี่ หนูไม่รู้ไปหาหลุม ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปเอาไปเอาไปเร็วเอาไปเอาไปหนูได้ฮาร์ดไปไงแล้วพี่กระดุมเพื่อ
ไม่ที่กูดุ้งอ่ะเพราะว่ากูเห็นแสงไฟแล้วเขาโผล่มาหน้ากูเขามาทางกูเขาอยู่กับกู
เขาเก็บขวา
หนูเกี่ยวมาแล้ว
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นกู
พี่ปอพี่โอปออยู่ไหนคะ
พี่โอปอซ่อมเครื่อง
ไอ้ยาฟาดหน้าต่างไปทีนึง
พี่โอปอ สนใจเป็นพยาบาลเป้า
บ้านใหญ่ บ้านกลาง
บ้านใหญ่เหรอ
<laughs> เขาวนเล่นอยู่คนเดียวเขาดูสนุกมาก
บ้านใหญ่
เออ
บ้านเล็กเหรอบ้านฟ้าเหรอ
เดี๋ยว เร็วกูกำลังเก็บช็อปพวกมึงอยู่
เหรียญ
ไม่รู้ไหมทำไม กูนั่งซ่อมอยู่ข้าง กูนั่งซ่อมอยู่ข้างมึงอ่ะ
อยู่ตรงไหน
เขาไปปาหาเนย
อยู่บ้านเหลี่ยมอ่ะบ้านเหลี่ยม
เขาปาเข้าบ้านใหญ่
อยู่เฮ้ยชา
ในบ้านเหลี่ยมในบ้านเหลี่ยม
ยังไม่โดน
ต้องการพยาบาลด่วนๆนะ
เขาไม่
อยู่ด้านหลังผมเลยว่ะพี่ไกลๆเลยพี่
เขา
อยู่บ้านเหลี่ยม
สุดขอบ
อยู่บ้านเหลี่ยม
เร็วเห็นเอาเครื่องด้านหลังมึงไหมหรือยังไง
มีใครซ่อมอยู่ไหมล่ะ
พี่เขาไปบ้านใหญ่นะ ถ้าที่หนูไปบ้านใหญ่นะ
ก็เขามาหาไอ้ริวนี่ไงไอ้ริวกูขอเครื่องในเมสนี้นะ
ไม่มา เฮ้ยมาวะพี่
กูขอเครื่อง
ชิบหายแล้ว
งั้นกูไปเมสถัดไปเลยนะ
ไปแล้ว
มาแล้ว
อุ้ย
ฉาบ
ขวาผ่านหน้ากูเลย ริวงั้นมึงได้โซนนะไปได้ปะ
ไป
ได้
กูจะปั่นเครื่องตรงกลางนี้ให้เสร็จเสา
พี่พอลองเอาจ้างเทคนิคมายังอ่ะ
พี่โอปอทำไมพี่โอปอไม่ค่อยพูดเลยเนี่ย
เออ
เอานี่ไงเครื่องเออวิ่งผ่านเครื่องไปหน้าบ้านใหญ่
โอมาซ่อม
เครื่องอยู่โซนนี้หมดเลยพี่ผมต้องฉีก
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ประมาณ20 30
เราซ่อมด้วยกันเร็วกว่าค่ะพี่ปอ
เออไปซ่อมไปซ่อมเผื่อเครื่องนั้นไว้เดี๋ยวกูซ่อมอีกเครื่องนึงเผื่อ
เร็วๆสู้ๆนะ เออหนูขอโทษ
เอา
เขาไม่เอาผมแล้ว
นี่พยายามจะไม่เหม่อแล้วนะ
ทิ้งผมไป
เขาเอากูไง เฮ้ย
เอ้ยชิบหายแล้ว
ไม่ เฮ้ยไอสัตว์ไม้ด้วยไม้ด้วยหน้าไม้ด้วย
เฮ้ยนิดเดียววิ่งไม่ได
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรหนึ่งเครื่องพี่ไม่เป็นไรหนึ่งเครื่อง
้
เฮ้ยไม้เร็วไม่ทัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรพี่หนึ่ง เครื่องหนึ่งเครื่องพี่
จะฉายจนบอดอะบอกเลย
ประตู
หนู
<laughs> กูจะเอาจน
ก็อยู่
รบกวน
บอดให้
ข้างหลัง
ฝากไป
ได้อะ ไปแล้ว
เอาอีกประตูหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวไปเปิดอีกอันหนึ่ง
ได้ค่ะได้
ไปเปิดอีก
เขาเติมขวานพี่
เอ๊ะ
พี่หนูอุตส่าห์หนูอยากใช้ for the people
มาใช้กับกูมาตอนนี้เลยมา
<laughs> นี่ไงมาให้ได้ใช้แล้ว
พี่อยู่ไหน
<laughs> อยู่เนี่ย
<laughs> ไปช่วยเร็วเร็วช่วยเร็วเร็ว
พี่
ไอ้บ้าเอ้ย
หนูเพิ่งเปิดประตูเสร็จพี่ไอ้บ้าเอ้ยไม่ทัน
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่ไม่ทัน
อุ้มไหมเร็ว
ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> ผมรออยู่
ยังจะมาเหยียบย่ำอีก
เอาไปไม่ได้
เร็วเร็วฟอร์ปีเปิ้ลเร็ว
เฮ้ย
ฟอร์ปีเปิ้ล
แต่กดหนึ่งเหรอ
รีโคไว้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 
ไปเหยียบย่ำไหน
เร็วกดฟอร์ปีเปิ้ลแล้ว
ไม่ได้เขาไล่
งอไม่ได้แล้วพอไม่ได้แล้ว
เอา อ้า
เอา
เอา
ไอ้
อะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังแหลกอยู่
เอ้ ย อาบ้าเอ้ย ไอ้
อาบ้า
ออกมาใช้ชีวิตได้แป๊บเดียวเอง
เฮ้ยชิบหายแล้วพี่
เฮ้ย
พี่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 
แน่
พี่ส่องเร็วไป
ฟาฟูฟาฟาดเอา
เฮ้ยลุด
ไปแล้วกู
ไฟฉายกูหมดกูมีเติมกูไม่ค่อยห่วง
เร็ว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 เข้ามาเร็วเข้ามา
เร็วๆไปประ
เปิดไว้
ตูพี่โอปอลไปประตู
ประตูหลังบ้านใหญ่ประตูหลังบ้านใหญ่ประตูหลังบ้านใหญ่
นี่ไงประตูหลัง
เฮ้ยเนยไหม
จะเปิดแล้ว เปิดเลยนะเปิดเลยนะ เปิดเลยไหม
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปเลย
วิ่งให้ไววิ่งให้ไว
พี่เห็นใช่ไหมตรงมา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 พี่เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ววิ่งไปเอ้ยกูจะท่อกูจะท่อ
ท่ออะไรวะกูยังหาประตูไม่เจอเนี่ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่พี่
ออกไปออกไปออกไป หิวกระดาประตูหิวกระดาประตูหิวช่วยกันหิวลุมหิว
ออก <laughs> อยู่กับผมเนี่ยไอ้เหี้ยชิบหายกู
เดี๋ยวลุมหิวก่อนเนยมึงเก็บฟอร์พีเปอร์ไว้นะ
อุ้ยอยู่โดนได้ยังไงอยู่วะนะ
โอ้
อ๋อกด E เพื่อผู้คนอยู่เฟสไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสร็จแล้ว <laughs> เขาเช็คเดี๋ยวมีคนส่อง นิดนึงกลัวนิดนึงนิดนึงนะ
ไป
ไปลุม
ใช่แหละเย่
เร็วทุกคนพร้อมจะไปช่วยมึงเลยนะเดี๋ยวดูดิ
เขาเป็นอะไรกับปุ่มเดินหรือเปล่าพี่
เราอยู่ฝั่งตรงข้าม
ทำไมอ่ะ
เลยด้วย
อ้าวอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
อุ้มแล้วเหรอ
ตะขอใกล้ด้วย
ไม่ทันไม่ทัน
ขอใกล้ตะขอใกล้ตะขอใกล้ ไปเปิดประตูฝั่งนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ เอา
พี่โอปอค่ะหนูฝากได้ไหม
เขาปล่อยผมว่ะพี่
ฮะ
เขาปล่อยผม
อะจริง
พี่เข้าไปก่อนได้ไหมลองล่อๆเขาก่อน เพราะว่าถ้าหนูเจ็บหนูคงไม่ได้อะ
เฮ้ยไฟฉายกูหมดกูต้องรอ10 วิ
อย่าปล่อยเขานะ
ปล่อยเพื่อนฉันปล่อย
เขานะ
ปล่อยเนย
เนี่ยมาแตะทีมันเก่าข้าวตั้งนานแล้วเนี่ย
อ้าวริวมีไหนอะ
เจอเฉยอยู่เนี่ย
เธอเขาหาเธอไม่เจอ เอะ
ฟาดอีกอะ
จะเปิดประตู
เฮ้ยเดี๋ยวประตูจะไม่ทันแล้ว
เอ
บล็อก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 
ไปพี่ไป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 
เปิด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 
บล็อกบล็อกบล็อก
เขาจะเอาไปส่งเขาจะเอาไปส่ง พี่พุ่งตายยากไปส่งไหม
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้
<laughs>
กดหนึ่ง
โอ้ย การออกเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยขานออกเลยเมื่อกี้หันหลังแทบไม่ทัน
เออสนุกดีว่ะ
โอ้โหหันหลังแทบไม่ทัน
อะไรอ่ะ มึงกลัวอ่ะฆาตกรไม่หวะเราอ่ะ
ก็
ก็บอกให้คิวกันไปมึงก็ไม่คิวกันไอ้สัตว์
กูไม่ได้ยิน
พี่จะไป for the people แต่หนูไม่รู้
ตอนแบบ
วิ่ง วิ่ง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 